บางคนยังไม่รู้เลยว่า เอ่อ ลงกี่นาที บางคนก็บอกว่า ทักมาถามผมว่าคลิปยาวนี่เขาให้สามนาทีขึ้นไปใช่ไหม ไม่ใช่นะเพื่อนๆ คลิปยาวนี่คือเขากำหนดคือ สิบห้า วินาที สิบห้า วินาทีนะ เอ่อ ขึ้นไปเนี่ยคือลงได้เลยในช่องคุณคิดอะไรอยู่ พอเอาสมมุติว่าเอาแล้วลงไปแล้วทำไมมันเด้งมาที่หน้า Reels ล่ะ นะครับ แสดงว่าเราเราดูข้ออ่าเราดูข้อความไม่จบอ่าหรือว่าโทรศัพท์มันปิด หรือว่าเรา กดเราลืมกด นะเราดูเช็คดูดีๆนะครับ มันมันมีที่กดอ่าแต่ถ้าลงได้ปุ๊บสมมติว่าลงปุ๊บถ้าอยู่ตรงช่องคุณคิดอะไร สมมติว่าลงเสร็จปุ๊บถ้าอยู่ในช่องคุณคิดอะไรอยู่โอเค แต่ถ้าบางคนลงเสร็จปุ๊บเออในในในกรณีที่ ที่อยู่ สิบห้า วิขึ้นไปประมาณหนึ่งนาทีนะอ่าไปอยู่ในช่อง Reels นะเออนั่นแหละครับคือถ้าเกินหนึ่งนาทีเนี้ยจะไหนยังไงก็อยู่ในช่อง ในช่องคุณคิดอะไรอยู่แน่นอนนะครับในกรณีที่เราสมมติว่าลงลงไปแล้วไม่เกินหนึ่งนาทีสิบห้าวิขึ้นไปเนี่ย ปรากฏว่ามันเด้งมาที่ช่อง Reels เนี่ยเรามันมีที่แก้นะครับเห็นไหมที่บอกว่าจะย้ายคุณจะย้ายไหมคุณจะปัดไปอยู่ในช่อง Reels ไหมเนี่ย คือคือเขาต้องมีเขาต้องมีแจ้งเตือนให้เราก่อนนะครับเพื่อนๆลองดูดีๆนะครับในกรณีนี้นะครับคือ ถ้าเราจะลงในช่อง นะครับ คุณคิดอะไรอยู่เนี่ย นะครับคือเขากำหนดคือสิบห้าวินาทีขึ้นไป อ่าคุณจะลง สิบห้าวินาทีเนี่ยคุณจะลงกี่นาทีก็ได้หรือสองนาทีคือสามนาทีสี่นาทีห้านาที คือเขากำหนดคือบางคนที่บอกว่า ต้องเป็นสามนาทีนะ คือเขาพูดไม่จบหรือเขาพูดไม่หมด คือสามนาทีเนี่ย คือเอาง่ายๆคือคือการแบ่งสัดส่วนโฆษณาลงเฉยๆว่า ทุกโฆษณาทุกเก้าสิบวินาทีเนี่ยมันจะเป็นหนึ่งตัวโฆษณา นะครับ บางคนที่บอกว่าโฆษณาทำไมมันไม่เข้าโฆษณามันทำไมมันเข้าน้อย เออแล้วทำไมฉันดูเราไม่เห็น เราดูเราไม่เห็นนะเพื่อนๆ เออ นะครับจริงๆแล้วก็เอ้าแล้วก็ทั้งๆที่เพื่อน เพื่อนก็ดูนะ ทำไมไม่เห็น นะครับมันเป็นอะไรเหรอครับทักมาหาเยอะมากทั้งๆที่เปิด เปิดรายได้ได้แล้วนะครับเราไปดูดีๆนะว่าบางอย่างมันก็แจ้งเตือนบางอย่างมันไม่แจ้งเตือนไปดูว่าที่บอกว่าอะไรนะช่อง นะครับเครื่องมือสร้างรายได้มันเป็นสีเขียวให้ในสตรีมเออมันเปิดไหมตรงโฆษณาเรานี่แหละนะครับหนูก็เปิดแล้วนะตั้งแต่ตั้งค่าเสร็จโอเคไล่ตั้งแต่คลิปแรกจนถึงล่าสุดพอคลิปต่อไปเราก็ต้องไม่ต้องเปิดเพราะเราได้ตั้งค่าแล้วพอเราลงคลิปมันก็เปิดอัตโนมัตินะครับหมายถึงว่าในช่วงที่เรายังไม่ได้ตั้งค่าเนี่ยในคลิปที่ก่อนที่เราลงอ่ะ เราก็ไปไล่ดูแต่บางคนยังทักมาหาบอกว่าเอ้ามันทำไมมันมีข้อหก สามสิบวันหกสิบวันเก้าสิบวันนะเอออันนี้คือถ้าเราเปิดในโทรศัพท์มันก็จะไม่เห็นแต่ถ้าเราเล่นในเว็บไซต์หรือ Google หรือ คอมเนี่ยมันเราไปสามารถเช็คได้ตั้งแต่วันแรกนะครับเพื่อนๆในข้อมูล ในข้อมูลเชิงลึกนะครับในเนื้อหาของภาพเนี่ยวิดีโอเนี่ยเราไปหาไล่ดูได้ นั่นแหละครับเพื่อนๆ คือทุกสิบห้านาทีเนี่ยนะครับมันเป็นข้อกำหนดเริ่มเฉยๆแต่เพียงแต่ว่า เอ้าแสดงว่าถ้าลง ยี่สิบวิก็ได้ได้นะครับ แล้วโฆษณามันจะเข้าไหมเข้า นะมันขึ้นอยู่กับเข้ามากเข้าน้อยอันนี้แหละเพียงแต่ว่านี่แหละเพื่อนๆถามมาบอกว่า โฆษณามันไม่เข้า โฆษณามันเข้านะแต่เพียงแต่ว่าโฆษเอาง่ายๆคือฟังนะครับโฆษณา เขาจะยิงแอดให้เราเนี่ยเขาจะดูเนื้อหาเราเป็นหลัก เนื้อหาเราทำเกี่ยวกับอะไร เช่น ทำเกี่ยวกับกับข้าวครีเอเตอร์แนะนำอย่างเงี้ยสายกินสายเที่ยวมันเขาก็จะแบ่งสัดส่วนนะ เนื้อหาเรามีอะไรบ้างประกอบโอเคแหละถ้าเป็นสายครีเอเตอร์เนี่ยโฆษณามันเข้าเยอะนะใช่ นะครับอ่า คือบางคนคือสายทั่วไปสมมุตินะครับโฆษณาไม่เข้าแต่มันเข้าอยู่นะครับมันขึ้นอยู่กับเนื้อหาและที่นี่บวกกับคนประเภทในช่องของเราด้วยนะ อ่าผู้ติดตามในช่องเราอายุ อายุเท่าไหร่เพศอะไรทำกิจกรรม อะไรอู้เยอะแยะ นะครับถามว่ามันเข้าไหมมันเข้าแต่มันอาจจะเข้าน้อยหรืออาจจะไม่เข้าเลยก็ได้เออนะครับนี่แหละครับเพื่อนๆมันเป็นอย่างนี้นะเออไม่ใช่ว่าจะเข้าทุกคลิปนะ เขาจะเน้นเนื้อหาเราเป็นหลักนะครับดูดีๆนะครับอันนี้เวลาเราลงช่องก็ตามบางคนบอกว่าลงอะไรก็ลงสุดท้าย ไม่ได้อะไรเลยอันนี้แหละที่มาคือบอกว่า คือคือแรกๆเวลาเราลงคลิปใช่ไหม จะมีคนดูเยอะ เออพอเราได้ตั้งค่าเนี่ย โอ้โหไม่มีแทบคนไม่ดูเลยถูกต้องไหมอันนี้เรื่องจริงฉะนั้นแล้วผมเลยบอกเพื่อนๆเสมอว่าการที่เราทำคลิปเนี่ย นะครับผมอยากให้แบบ ทำคอนเทนต์ที่ออกมาแบบโอเคมีคุณภาพ นะครับไม่อยากให้เสียเวลาเออ คือเอาง่ายๆคือบางคนคือได้ตั้งค่าเท่ากับว่าเราเริ่มใหม่เลยนะ เริ่มใหม่เลยนะจริงๆเออเราจะไม่ลงคลิปสเปะสปะแน่นอนเพราะว่าอะไรครับเราเปิดสร้างรายได้ได้แล้วเนี่ย เราจะได้โฆษณากับเขาเราจะได้เงินกับเขาเราจะได้เหรียญกับเขาเนี่ย มันใช้เวลานานไหม นานนะไม่ใช่ว่าทำปุ๊บเนี่ยบางคนคือ ตั้งค่าได้วันแรกนะ เอ้าทำไมยังไม่ได้โฆษณาทำไมโฆษณามันเข้าน้อยทำไมเหรียญมันเข้าน้อย โอ้ถ้าคุณมาลองดูเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าโอ้โห มันเป็นแบบนี้นี่เองนี่แหละครับแต่คนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยเขาได้จริงๆไหมได้แต่เพียงแต่ว่าเขาใช้เวลานาน จริงๆ นะครับเห็นไหมที่คลิปเรียวเนี่ยคลิปเรียวเขา คนที่เขาได้เขาผู้ติดตามเป็นหมื่นสองหมื่นห้าหมื่นเป็นแสนนะ เออกว่าเขาจะได้เหรียญหนึ่งร้อยสองร้อยนี่ต่อต่อต่อเดือนเนี่ย ไอ้เราล่ะสมมติเราเปรียบเทียบกับเราเนี่ยแค่หนึ่งพัน สองพัน สามพัน สี่พัน เออนะครับเราต้องขยันลงคลิปสิเนี่ยใช่ในคลิปเรียวเออเราก็เน้นด้วยว่ากระแสคลิปตัวไหนทำตรงไหนเอ ในสตรีมก็เหมือนกันในคลิปยาว เราก็ต้องดูว่าเราทำช่องของเราเนี่ยทำเกี่ยวกับอะไร อ่านั่นแหละครับเพื่อนๆมันจะเป็นแบบนี้ต้องไปลองวิเคราะห์ดูนะครับ